<laughs> ลงโทษลงโทษ
ใจเย็นๆเนี่ยคือเอาเท้าหลังก่อนเอาเท้าหลังมาก่อน
เออ
เอาเท้าหลังมาก่อนโอเคไหม หนึ่งสองนะ เที่ยวเลยครับเที่ยวเลยครับ เที่ยวปล่อยเลยนะครับ
ถ้าไม่มีเสียงมันจะไม่พร้อมเพรียงกัน
เออ
ขอเที่ยวเดียวครับเที่ยวเดียวจะได้เริ่มเลย
อ่า
รู้ไม่อยากขายสิทธิ์ขายเสียงกันรู้นะที่ผ่านมานะเอาไปไป
เสียงไม่ได้
ขออีกรอบเลย
ที่เพิ่มพร้อม ที่เพิ่มพร้อม เพิ่มน้ำเพิ่มน้ำเล่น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 น้ำเบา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 น้ำปิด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 น้ำเลิกใช้น้ำเลิกใช้น้ำขอบคุณมากครับ
เอาครับจะแบ่งหน้าที่กันนะเดี๋ยวเราสี่คนแบ่งต่อชุดนะครับเดี๋ยวเราต้องดับไฟ เราต้องดับไฟนะครับ คนเห็นไฟไหม้หนึ่งคนครับเจอไฟได้
ก็ตอนนี้กำลังแบ่งหน้าที่กันอยู่นะครับ ว่า ใครจะทำอะไรกันบ้าง ถึงเวลาถึงเวลา ถึงเวลาจะได้ไหมแบบ
โอเคดีมาก เอาละครับเข้าใจตามนี้นะครับสำหรับพวกเราที่ถือธงครับเดี๋ยวเดินนำออกมาตรงหน้าประตูผมเปิดหน้าจุดลำโพงเราอยู่ตรงนี้นะครับผู้ในการมาเสร็จแล้วไปยืนอยู่ตรงนี้ครับจุดลำโพงปฐมพยาบาลของอยู่ที่ ตามนั้นนะครับคนป่วยไม่ต้องออกมาเดี๋ยวไปหลบอยู่ตรงนู้น นะครับให้ก็พามาผู้หาจำหน้าเขาได้ไหมครับ
เป่าปากด้วยเขาบอกเป่าปากด้วย
เดี๋ยวนี่เนี่ยจะปวดเป็นอะไร
สาพูดเล่นกันมาเดินแถวมาน่าได้จริงๆทั้งคู่เลย
ขาหักโอ้โห
เฮ้ยขาหักก็ไม่ได้เป่าปากนะ
เออ เออขาหัก
ปากนะต้องเป็นลมดิ ขามันเป่าปากไม่ได้มันรู้ตัวเอาอะไรดี ใครจะเป็นคนกดใครจะเป็นคนเป่าปากครับ
มองหน้าเหมือนไม่อยากให้เป่าปากเลยว่ะ
โอเคเราสองคน
บอกมันบอกเปลี่ยนคนเป่าได้ไหมมันว่า
โอเคก็จะตามนี้นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูไฟตรงนี้นิดนึงครับแล้วเดี๋ยวจะเริ่มกันเลย พวกเรามาดูตรงนี้ครับดับเพลิงสองคนนี้ของเราจะเป็นคนดับไฟมาดูใกล้ๆก็ได้ครับเดี๋ยวจะดูนะครับ
ล้อมมาทางนี้ครับล้อมมาเลย
ตรงนี้ มาให้กำลังใจเพื่อนเราหน่อย เพื่อเราสองคนกำลังจะดับไฟ
จังหวะอยู่ดูทิศทางลมไม่ใช่ไปบ้านเขาเด้อ น่าจะรู้มาลมมาทางนี้ลมมาทางนี้ มีแต่คนกลัวเลยดูสิ ลมจะไปทางไหนมาทางนี้ใช่ไหม อ๋อโอเคโอเค ลมไปทางนู้นไปทางนู้นทางรถทางรถ
อย่ามาทางนี้นะ ในแกเขียนเรามีถังแก๊สไหมมีไหม มีแก๊สที่ว่าเรามีแก๊สนะครับเดี๋ยวครูฝึกการทำถังแก๊สให้ดูว่าถ้าเกิดถังแก๊สมันรั่วมันจะทำให้ถังแก๊สหนึ่งถังก็จะรั่ว
รถเดินหน้าไปหน่อยเดินหน้า
ตอนนี้ในกระทะใบนี้มีน้ำมัน นะครับอย่าพยายามที่จะทำดูมากๆไฟมันร้อนมาก เพราะฉะนั้นนะครับไม่มีที่ดับเพลิงนะครับเอาฝาหม้อไปปิด ไม่ว่าจะได้ปิด วันนี้ทีมดับเพลิงของเราสองคนนี้จะดับไฟ
โอ้โห
คนแรกก็คือดับเพลิงถังสีแดงซึ่งไม่สามารถทำได้ มีไฟใช้แต่ว่ามีไฟปิดคนที่สองคือคุณคนนี้นะครับจะดับไฟเราดูว่าจะดับได้จริงไหม เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นมาแล้วนะครับในห้างคิงพาวเวอร์ที่สนามบินสุวรรณภูมินะครับตายไปสองคนเรามาดูว่าสองคนนี้มันจะรอดตายไหม เราตายไปแล้วนะมันจะเล่นนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องไฟเล่นกับมันไม่ได้อันตรายครับ เราต้องทำด้วยความไม่ประมาทเราแต่เป็นชุดที่ดูกันด้วย จะได้มั่นใจว่ามันเกิดปัญหาขึ้นมาเราต้องทำใจ นะ หนึ่งนะครับปิดถังแก๊สถังแก๊สเราไม่ปิด ตอนนี้เริ่มมีควันนะครับกระทะใบนี้จะมีความร้อนประมาณ300องศาชุดดับเพลิงที่ใส่ดับเพลิงมาคนนึงครับ ชุดดับเพลิงที่เขาใส่ ป้องกันความร้อนได้แค่100องศา แต่ไฟมัน300มันสู้ไม่ไหวนะครับผมสู้ไม่ไหวแน่นอนเพราะฉะนั้นถ้าอยากได้200องศาทำไงครับ ตัวที่มันได้แค่100องศาป้องกันความร้อนได้แค่100องศาถ้าต้องการป้องกันความร้อนได้2องศาต้องทำไงครับ มีใครจะใส่สองตัวไหม ถ้าคลุกน้ำ
ต้องเอาน้ำ
ก็ได้ นะครับเสื้อดับเพลิงตัวนี้เป็นเสื้อดับเพลิงหน้าอาคารแต่ครับเราสามารถมองเห็นได้ไกลในที่เราก็สามารถมองเห็นข้างหลังก็มี ปกติใส่แล้วเราจำหน้าไม่ได้ว่าเป็นใครก็จะมีชื่อนายอะไรอยู่แผนกไหนเราสามารถมองเห็นได้ ถ้าในกรณีการเกิดระดับไฟของพวกนี้ใช้อย่างเดียวทำงานแต่ถ้าไม่ใช่เป็นของธรรมดาครับมันอันตรายนะ สำหรับดับไฟนอกอาคารเนี่ยอาคารก็ไปไม่ได้ครับตัวนี้ สำหรับนอกอาคาร เราร้อน ตอนนี้ ป้องกันของเราเราเพิ่มไปเลยตรงจุดนี้ป้องกันสถาบันของเรา ทำไมครับตรงนี้สำคัญมากๆเลยครับ ผมเคยนอนในโรงพยาบาล ผมก็เก่งนะ ผมสำคัญมาก อย่าให้ใครไปเจาะไปทำอะไรเลยผู้หญิงที่นอกอยู่นะครับ ต้องพยายามเลี่ยงอย่าทำตายกันเยอะนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดู ไม่มีเครื่องดับเพลิง
ใช้ฝาหม้อเข้าปิด
พวกเราหลบไปก่อนครับหลบไปก่อนไอ้ข้างหลังก็มองไม่เห็นเรียกมันหลบไปก่อน ไม่มีเครื่องดับเพลิงใช้ฝาหม้อไปปิดดู
ดู
ด้วยดูด้วยดิ เห็นไหมครับปิดปุ๊บไฟดับไปแล้วครับ ไฟติดเลย ระวังระวัง เดี๋ยวถูกพร้อมไหมครับ โอ้ อย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งเข้านะ ดูการใช้นะครับดูการใช้คุณต้องใช้เป็นด้วย อย่าเพิ่งเข้านะครับผมบอกให้ฉีดแล้วก็ฉีดนะ โอเคฉีดนะครับ พอเขาฉีดไฟดับอยู่ฉีดไฟติดขออีกครั้งหนึงครับ เห็นไหมครับไม่ได้เลยถอยไปเอาละครับบอกให้หน้าตาเดียวกระจายหน้าปิดลงเลย ดูนะครับช้าๆใจเย็นนะครับยังไม่สั่งอย่าให้มันหนีด้วยนะ อย่าเพิ่งนะกู พร้อมยังหนึ่งสองสามเอ้า
โอ้โห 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 โอ้ครั้งเดียวจบครั้งเดียวผ่าน
ใช้ได้ ใช้ได้นะครับ
โอ้
เพราะฉะนั้น ในห้างเรามี ในห้างคุณมีใช้คุณไม่ต้องกลัวคุณสามารถใช้ได้ ไฟฟ้าก็ดับได้เก่งมากครับเก่งมากเลย เดี๋ยวมาดูเอียงถังแก๊สนิดนึงแล้วเราจะหนีไปกันแล้วนะ ต่อไปนี้ เมื่อกี้ก็ตัดแล้วเราทำนะ
พี่กบคิ้วหายเลยจริงๆ ตอนนี้เป็นไกลเลย
เดี๋ยวเราต้องทำไปนะ เดี๋ยวพวกกว่าหาย
อ่ะ
สีแดงสีแดงมา
สีแดงสีแดง
พวกเราดูนะครับ คนที่อยู่ในครัวมีแก๊สใช้ให้ดูนะครับว่าถังแก๊สถ้ามันล้มมันเกิดอะไรขึ้น ระวังนะครับหนึ่งถังขยายตัวได้270เท่า ของพี่เชียร์มาหนึ่งถังนะ ที่บ้านเราไม่ใช้พวกเราดูครับดู ไหนดูครับอย่าหันหลังดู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  มองไปด้วยครับพี่หนี กำลังหนาวๆจะได้ร้อนๆหน่อย มองไปครับมองไป โอเค
โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้ โอ้ โอ้
ก็ไม่เห็นหนีเลยเนาะ
โอ้ปีนี้มันโอ้โห ตาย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 พี่ปู
ยอดเลย
โอ้โห พี่นึกอะอยู่ศูนย์อาหารอะ
ต้องทำได้ มีใครอยากจะทำไหมครับ
อ๋อนั่น เออ
ติดหม้อน้ำธรรมดา เมื่อกี้เหยียบน้ำเลยอ่ะ อย่างม้าไม่บอก
<laughs>
เดี๋ยวคุณต้องทำนะครับไม่ต้องนอนแล้วกันให้ตั้งแล้วกัน
เอาปิด ปิดมาปิดมาเอาเออ โอ้ย มันก็ตื่นเต้นหน่อยวะ โอ้โอ้ก็ตื่นเต้นน้อยก็ได้ไป มึงไม่มี acting เลยวะ
พวกเราก็มาดูถังแก๊สใกล้ๆครับมา
แอคหน่อยแอคหน่อยโอ้ไม่แอคเลยผม
มาใกล้ๆครับไม่มีการจุดไฟ ถังแก๊สหนึ่งถังฟังดีๆนะครับถังแก๊สหนึ่งถังอยู่ได้5 ปี วันนี้กลับที่บ้านไปดูถังแก๊สของเราว่าหมดอายุหรือยังถังแก๊สถังนี้กับที่บ้านเราถ้าเทียบกันไหนใหม่กว่ากัน ถังนี้ถังที่บ้านไหนใหม่กว่ากันครับ
ใหม่กว่า
ถังที่ใหม่กว่าแล้วหมดอายุหรือยัง
ค่ะ
รู้ตรงอยู่จากตรงไหนครับ
ตกใจตกใจ
ปีนี้ปี 64นี่มัน69ไม่ใช่ครับมันหลอกคุณ
ตกใจ
มันหลอกคุณครับของจริงอยู่นี่ครับนี่97นี่คือ97เดือน3ปี97ครับที่หมดไปแล้วหลายรอบนะครับเพราะฉะนั้นอันตรายมากอย่ามามองตรงนี้ครับผมจะทำเมื่อไหร่ก็ได้ของจริงที่เนื้อเหล็กมันจะหลอกคุณไม่ได้เดือน3ปี97ปีนี้ปี2021ไปดูที่บ้านของเราซะนะครับ อะไรหมดไป3 ปี20 กว่าปีจะ30 ปีแล้ว ปีนี้ปี21ถูกไหมครับมัน97 24 ปีครับ ถังแก๊สนะครับฟังดีๆครับแก๊สเป็นของเหลวที่ไม่มีสีและไม่มีกลิ่นเพราะฉะนั้นเวลามันรั่วเราไม่สามารถรู้ได้ว่าตอนนี้แก๊สรั่วรู้ไหมว่าแก๊สรั่วรู้ไหม แก๊สรั่ว เราไม่สามารถรู้ได้นะครับเรามาใส่กินทีหลังเพื่อให้คุณได้รู้ว่าตอนนี้แก๊สรั่วเพราะฉะนั้นได้กลิ่นแก๊สรั่วอย่าจุดไฟใน canteen ใน food court ต้องระวังด้วย มีกลิ่นแก๊สรั่วห้ามจุดไฟไฟฟ้าที่เปิดอยู่อย่าปิดปิดอยู่อย่าเปิด ปลั๊กไฟที่เสียบไว้อย่าไปดึงออกนะครับประกายไฟเดียดบึ้มทันทีเลย นะครับอันตรายมากเอาละครับทีนี้ ลองคุณผู้หญิงลองอ่านสองประโยคที่ผมฟังหน่อยเนี่ย
เดี๋ยว
อันตรายห้ามกิ้งข้ามกระแทกเด็กส่งแก๊ส มันขับรถเที่ยวมอเตอร์ไซค์มามันวางมาเลยครับมาถึงบ้านเราเพิ่งมันกิ้ง
ไม่ได้
อันตรายมากถังแก๊สต้องยกหรือใส่รถเข็นกิ้งไม่ได้ทดลองง่ายๆครับหาขวดน้ำพลาสติกมาหนึ่งขวดเปิดแก๊สใส่ไปในขวดลูกโป่งไปครอบมันไปแล้วเขย่าลูกโป่งจะพองขึ้นมาเลยตึ้ง แก๊สขึ้นมาแก๊ส
คนเยอะๆไง
เคยเห็น safety valve แก๊สไหมครับ
คอนเสิร์ตเขาใหญ่
ดูง่ายๆนี่คือตัว safety valve นี่คือตัว safety valve ไปบ้านไปดูซะ อ่าน safety valve ก็หาเตาหรือเปล่า อันตรายนะครับ safety valve นี่ครับ ไปดูว่า นี่เวลาคุณทำอาหาร คุณเปิดเตาก่อน